สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ตำบลท่าช้างอำเภอ อำเภออำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะคะ กับดิฉันนางสาวไอตาบุญอ่อนค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูวิธีการทำยาเส้นหรือเรียกง่ายๆว่ายาสูบนะคะ ที่หมู่บ้านโคกเมานะคะ ที่จังหวัดสงขลานะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นโฉมหน้าของ อืมสวนใบยาเส้นหรือว่ายาสูบนะคะ ก็จะมีอายุ ไม่เหมือนกันนะคะ ก็ตามมาเลยค่ะว่ามีอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นเอ่อต้นใบยาสูบนะคะ มีอายุประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์นะคะ ค่ะ แล้วก็ อันนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของต้นใบยาสูบนะคะ มีอายุประมาณสามถึง สามถึงสี่เดือนค่ะ ลักษณะของต้นนะคะก็จะเป็น ใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ใบลักษณะของใบมันนะคะพอจับดูนะคะ มันก็จะเป็นแบบว่า เป็นแบบมีขนแล้วก็คลายๆด้วยอะค่ะ
ไรขน
อืมแบบเหนียวๆด้วย จะหยาบๆหน่อยนะคะ
มาถึงกระบวนการเก็บใบยาสูบหรือใบยาเส้นนะคะ ค่ะ แล้วก็เราเรามาถามคุณลุงกันเลยนะคะ ว่าเขาจะมีวิธีการเก็บยังไงค่ะ
อ่านี่เก็บยาก็เก็บเวลามันมันแดงแดงไงเก็บเวลาใบแดงแดง ถ้าใบใบอ่อนๆมันเก็บไม่ได้มันมันมันยังอ่อนอยู่เลย ตอนนี้เก็บประมาณกันสามเดือน สามเดือนหรือว่าเก้า
ตอนนี้นะคะก็เข้าสู่วิธีการผลิตนะคะ ตอนนี้ก็เป็นวิธีการ ม้วนแล้วก็ดึงออกนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงค่ะ
เอาเลย เลื่อยนะ
ค่ะ
ป๊อบนี่วิธีการเลื่อยยา
พูดได้ก็ได้ค่ะ
โอ้ได้สบายเลย
เขาใช้อะไรอะคะเวลาเลื่อยอะ
เอ็น
เอ็นเอ็นอันเดียวนี่นะ
เอ็นเอ็นตกปลา
อ๋อถึงก็เอามาพูก
เอามาโคกทำเป็นบวงเขา แล้วก็
แล้ว
โผล่มาที่หัวแม่ตีน
ใส่เราต้องเอาการออกอะคะ
มันมันความอยาก
อ๋อ
มันชูไม่ได้การมัน มามึงมันเปลือยไอ้จี
ค่ะนี่นะคะคือเป็นการเอาก้านที่อยู่ในใบใบของยาสูบออกนะคะ เพื่อที่จะ
และก็การม้วน
หั่นได้ง่ายขึ้นค่ะ และนี่นะคะถึงกรรมวิธีในการม้วนค่ะ เราต้องเลี่ยงใบประมาณกี่ใบได้อะม้วนนึงอะ
ประมาณ ห้าใบหรือว่า
อ่ะซึ่งมันมีเทคนิคในการคว้านไหมอะคะ
นี่
มันมีมันเกลือ
นี่แบบนี้
อ๋อมันแล้วแต่ลักษณะคนใช่ไหมแบบ
ใช่ใช่
คว้านมันคือ
นั่นเลยตอนแต่ว่าการรุ่นยา การบังคับยาการบังคับมีด เริ่มแล้วนะ
อ๋อเอามาเบาๆแล้วมันจะเป็นเส้นบางๆใช่ไหม
พัดมีดที่ก่อน
ต้องให้มีคมเหรอคะ
ต้องมีดคมจริง
เดี๋ยวมาลงคว้านสักนิดนะตรงใจหมดนะ
ได้นี่นี่เนี่ยควานแม่นเลย
นะ
นี่ควานใช่ไหม
อีลงอีลงคว้าน
เอาได้ควานตาหนู
ได้
เอาเลย
เอาเลยไหม
เลย ไม่ดีเลยนะ
จำนั่นกันเลย
เออผมควานเป็นกันเลย อ๋อควานเป็นเนี่ยครับเราควานเลย
อะไรอ่ะ
อยู่ตอนนี้เม็ด
หลับมีดค่ะหลับมีด
นางคุณวี่นี่เม็ดนาคุณควันอยู่นะมัน นางไงดีตา
ดีด้วย
นางไงดีตาปักเปียกปะตา
เออ ได้เลยวันนี้
อ๋อ
ไม่เอาเราไม่รับจ้างนะ
ได้จะได้
ได้แล้ว
ได้เลยใช่ไหม ได้แล้ว
ค่ะ และก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะมันต้องใช้เทคนิคในการ
ฝาน
หั่นค่ะเล็กน้อยวิธีการตากยาเส้นกันนะคะ แล้วเราควรตากยังไงอะคะ ควรตากพันธุ์ยาเส้น
ตาก ให้บางบางถ้าว่ามีเดชมากก็ ตากไอ้หน้านะ
อ๋อ มันขึ้นอยู่กับเดทกันนะเวลาตาก
ขึ้นอยู่เลยตาว่ามันถ้าว่าไม่มีเดชมันจะชื้น
อ๋อเดทมันจะทรงไม่ไม่มดไม่ถ่วงมดใช่ไหม
ไม่ตัว
ถึงสมมติว่าตากพันธุ์เห็นเห็นมันมีการพลิกกัน เรากาพันธุ์เวลาพลิกกัน
อ๋อ อ๋อในหน้าฝนมันแห้งเลยอ่ะปิดข้างหลัง
เราจะเห็นว่าข้างบนแห้งแล้วก็เลยพลิกไปขึ้นบนแล้วก็ตากต่อตากประมาณกี่ชั่วโมงหรือว่าพันธุ์
ก็เลยปิดข้างหลัง ประมาณ หกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณห้าชั่วโมงเองเลย
ห้าชั่วโมง
ถ้าเด็ดดีห้าชั่วโมงเองเลย
ถึงนั้นพอแห้งปุ๊บดีผมจำได้ได้เลยใช่ไหม
นายเลย
ซึ่งขายนี่ขายประมาณกิโลเท่าไหร่อะ
กิโลละสองพันห้า
สองพันห้าสองพันห้า
สองพัน สองพันห้า ถ้าว่าถ้าว่ายาไม่มีก็สามพัน
เดี๋ยวเวลาขายนี่คือไปขายเขาหรือว่าเป็นเถื่อเขามาเอา
เขาเขามาหลับตรงถึงทีหรือมาสื่อถึงที
อ๋อ เขามาซื้อถึงเทเลยนะ เขาโหลดใช่ไหมว่าบ้านไหนปลูกบ้านไหนทำ
อืม
พี่น้ำไม่ลองทำหน่อยอ๋อนี่ ค่ะแล้วนี้นะคะคือ โฉมหน้าตอนที่ตาก เราตากยาเส้นเสร็จแล้วนะคะและหลังจากนั้นนะคะเราไปดูกันว่าที่เขา พาไปตากแดดนะคะมันจะมีสีหน้ายังไง
เอาไปละ
ไปชมเลยค่ะ ค่ะและแล้วนี้นะคะก็คือโฉมหน้ายาเส้นที่ หั่นเสร็จแล้วแล้วก็เราจะ ทำการตาก เพื่อที่จะให้แสงแดด ค่ะ มันได้ไหม ค่ะดูกันเลยค่ะ ค่ะและตอนที่เราตากนี้นะคะเราต้องมาดูว่าแสงนี้มันพอเหมาะแก่การ ตากยาเส้นไหมนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็คือรูปแบบที่ ตากได้ที่แล้ว มันจะเป็นสีออกน้ำตาลออก เขียวๆนิดหน่อย นี่คือโฉมหน้าที่พร้อมจะ นำไปจำหน่ายได้แล้วค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็จะมารู้ถึงกระบวนการการผลิตของต้นยาเส้นกันเลยค่ะ
ยาเส้น
เอ่อเขาห่อกันเรือพอเวลาห่อยาเส้นก็
เนี่ยก็เอาแมทนี้แหละไปอ่าแมทนี้ไปว่าง
แบบนี้
จากแบบช่วงอาทิตย์ เพราะว่ามันขึ้นมากแล้วเราก็เอาไปเป็นต้นชาไปเป็นต้นจำ
ซึ่งเราเม็ดนึงมีมีได้ประมาณกี่ต้นได้เลย
ได้เยอะเลยได้เยอะเลยได้เยอะเลยเม็ดนึง
โอ้นี่เม็ดเม็ด
อืม
เม็ดเดียวนะคะ ได้ประมาณ
เยอะเลย
ประมาณหนึ่งพันถึงหนึ่งหมื่นต้นนะคะ
ไม่ถึงหรอกไม่ถึงหมื่นไม่ถึง
ไม่ถึงหรอ ไม่ถึง
เออสักพัน
แล้วแต่แล้วแต่ตัวไหนมันดีใช่ไหม
อ่าโดยอ่านั่นเลยลูก
ซึ่งเราพอสมมติว่าเราวัน ได้ต้นอ่อนแล้วเราไปทำอะไรต่อ
อ่า ก็เพราะว่าพอเราว่านเม็ดสักสองอาทิตย์ก็เราก็เอามาช่ำเป็นต้นชา
อ๋อมาซ้ำในถุงดำใช่ไหมถุงดำเล็กๆค่ะ
อ่า อ่าในทุ่งดำเพราะว่าช่ำได้สักสามอาทิตย์เราก็ไปลงดินปลูกเลยขุดหลุมพรวนดิน
อ๋อหลุมที่เราเตรียมไว้ใช่ไหม
อ่าเตรียมแม่เลยเอาไปปลูก
ค่ะ แต่ก็หลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็พรวนดินรดน้ำใช้อ่าปุ๋ยปุ๋ยโคกไม่ลูกไม่ไม่ไม่ใช่ปุ๋ยเคมี
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่สารเคมี
ค่ะเรา
อ่า
เราต้องมีการเอ่อใช้ปุ๋ยคอกอย่างเดียวเท่านั้นนะคะเพราะเราจะไม่มีการใช้ปุ๋ยอื่นใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ามันจะมีสารเคมีปนเปื้อนนะคะ
อืม อ่ามัน อ่าแล้วทั้งมันมันรสชาติมันไม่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 ดี
เพราะมันเกี่ยวกับรสชาติกันนะปุ๋ยคอก
กันเกี่ยวกับรสชาติต้องจ่ายเนี่ยปุ๋ยขี้วัวเนี่ยลูก
ค่ะ
ปุ๋ยขี้วัวบางทีก็มีขี้นกใส่มั่ง
อ๋อค่ะ
อ่าแล้วก็ นั่นเลยก็ดูแลมันประมาณจาก ช่วงเดือนครึ่ง
อ๋อดูแลในการที่ว่าโยเคเก็บแรงดินเนี่ยนะ
อ่าเด็กเด็กดินเนี่ยจากช่วงเดือนถึงมันก็เก็บได้เลย
ต้องเดือนครึ่งแล้วก็เราเก็บ ฟานได้เลยนะ
อืม
เออแล้วก็มันมันมีสรรพคุณอะไรมาค่ะยาเส้นนี้
มีถ้าคุณกับคุณบ้านบ้านก็คนนี้นี่ก็ว่าสูบยาไม่ต้องไปสูบยาโรงงานเนี่ย
อ๋อปลอดภัยดีวะนะ
มันไม่มีสารเออปลอดภัยว่าเนี่ย
ค่ะ
ถึงกระเทียนก็เป็นการห้ามเลือดอะไรก็ได้คนจะไม่ก่อนก็ใช้ทูกควันควันต้น
อ๋อ
อืม
ค่ะ
แต่จะไม่เรียนมานี่เลยแล้วแบบนั้นคนจะไม่ก่อนควันก็ต้นก็จ่ายยาเนี่ย กับกับกับปูนกับมากอะไรแบบนั้นเนี่ยก็ช่วยก็ห้ามเลือดอะไรก็ได้เออนั่นเลยลูก
ถึงมาปลอดภัยว่ากันเพราะเราทำเองใช่ไหม มันไม่มีสารเคมีปนเปื้อน
อืมนั่นเลย หาได้ง่ายๆไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ยาก
ค่ะก็ถึงงานเราวันเวลา ที่ว่าใช้ใช้เพราะว่าหลักตาเพค่ะจะทำมันเสือ
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ตั้งแต่ไม่ก็ไม่จ่ายเลยนะแต่ว่าคนจะไม่โกนเนี่ยนะ
ค่ะ
คนทำให้คนจะจ่ายห้ามเลือดได้รักษาเพื่อห้ามเลือดนั่นคือ
อ๋อ พอมาทำมันเสือเวลาทำเนี่ย
ก็เอายาให้ลูกมามาตำตำให้มันเนี่ยก็มามา
อ๋อ
อันกันแต่กันจ่ายปลาได้โหขนาดเนี้ย
อ๋อค่ะเลือดมันก็ยุดเลยนะ
มันจะไม่โกนนั่นเลือดก็หยุด
ค่ะ
แต่จะไม่เนียน แบบอันปิดก็ตั้งแต่ไม่ได้ใกล้มาตั้มแล้วเออ
วิวัฒนาการนะค่ะค่ะ
แต่ว่าจะไม่คนจะไม่โกนนั่นนะก็จำด้วยอันนี้ยาเส้นก็ตู้ฟันกับยาเส้นฟันต้นคนจะไม่โกนนะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีเดี๋ยวนี้อัน
ค่ะและนี่นะคะคือสูตรหน้ายาเส้นนะคะอ่านี่เราจะได้มาเป็นแบบนี้นะคะนี่ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ ประมาณหนึ่งกิโลค่ะหรือหนึ่งกิโลนี้นะคะ ประมาณสักยี่สิบสองถึงยี่สิบสามแผงค่ะหรือเป็นพับนะคะ เราจะมาพับพับเป็นพับสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ ค่ะนี่ค่ะหน้าหน้าตาของหนึ่งกิโล ค่ะกิโลนี้นะคะ ประมาณราคา สองพันห้าร้อยถึงสามพัน บาทนะคะ แล้วแต่แล้วแต่ฤดูกาลที่ขายนะคะ ค่ะ และซองนี้นะคะซองละยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ แล้วก็เวลากะประมาณซองนี้นะคะ เราจะกะเองอะค่ะ จากหนึ่งแผงที่ได้มานะคะและนี่นะคะซองเล็กค่ะซองละสิบบาทค่ะหรือบางหรือตามร้านบางร้านขายสิบห้าบาทค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านค้านะคะ ที่มียาเส้นพวกเมานะคะ ขายปลีกอยู่นะคะ เราเข้ามาดูกันเลยค่ะ ว่ามีการขายราคาเท่าไหร่แล้วก็มีอะไรบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะ นี่นะคะ ก็เป็น ส่วนหน้าของยาเส้นของพวกเมาบ้านพวกเมานะคะ อันนี้ราขายราคาสิบบาทค่ะ นะคะ ซึ่งจะเปรียบเทียบกับ กับยาเส้นนะคะของ ของนะคะของโรงงานนะคะ มีรามีราคาเพียงแค่สามบาทเท่านั้นนะคะ แต่ว่าประสิทธิภาพต่างกันมากเลยค่ะ สองอย่างนี้นะคะ อันนี้ยาเส้นโคกเมา อันนี้ยาเส้นของโรงงานนะคะ
เอ่อค่ะมิวแล้ววันนี้เอ่อรู้สึกยังไงบ้างที่มาได้มาถ่ายทำเกี่ยวกับการทำยาเส้น
ค่ะ ก็รู้สึกดีนะคะ ก็รู้สึกว่ามาถ่ายทำที่นี่นะคะก็มีความราบรื่นทุกคนให้ความร่วมมือดีอะค่ะ แล้วก็ชาวบ้านน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็แถมยังให้ยาเส้นกลับไปที่มหาลัยด้วยนะคะ แล้วพี่ดาล่ะคะรู้สึกไงคะ
ก็รู้สึกดีเหมือนกันค่ะ ที่ว่ามีเอ่อนักศึกษานะคะ ให้ความสนใจเกี่ยวกับการ ทำยาเส้นนะคะ เพราะว่าการทำยาเส้นยาเส้นโคกเมาที่นี้นะคะ ได้ยินกันอย่างแพร่หลายก็จริงแต่ทั่วทั่วประเทศยังไม่สะยังไม่รู้จักนะคะ ก็เอ่อยังดีที่มีนักมีนักศึกษาให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็นำไปตีแผ่ให้คนทั้งประเทศรู้จักค่ะ
ค่ะ แล้วก็พี่นาอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมอะคะ
อ๋อค่ะเอ่อสำหรับการขอบคุณนี้นะคะ ก็ขอบคุณลุงเดชค่ะ แล้วก็พี่ๆที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่า ของดีนะคะ ไม่ใช่มีตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ต้องมาที่โคกเมาที่นี่ที่เดียวค่ะ
ของแท้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีที่นี่ที่เดียวค่ะ
โคกเมา
Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. Look into your heart and you'll find love, love, love. Listen to the music of the moment, maybe sing with me. A la peaceful melody. It's your God-forsaken right to be loved, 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 loved.